ของหนูส่ง
อ้าปาก
หนูตรงไหน
อ้าปาก
ของพี่ตั๊ก
นี่นะครับ วิธีเอาแข้วออกนะครับ
พี่ตั๊กเหรอ
ด้วยอ่าภูมิปัญญาชาวบ้าน
ส่งส่ง
อะไร
เอาเอาเอาที่ซบขึ้นมาอีกแน่หน่อยนึง
ก็พี่บอกว่าให้ส่งไป
เออ
อ๋อส่งเปิดไฟ
ไปสาธิตปวดเขียวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
บอกพี่พรุ่งนี้ถาม
แล้วให้หนูตอบพี่หนิงว่าอะไรเนี่ยประชุมในตอนนี้บอกพี่หนิง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาซี่ซบขึ้นไปอีก
ไม่แน่
เอาซี่ซบขึ้นไปอีกเอาขึ้นไปอีกนี่ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
เมื่อวานอะไรไม่มาค่ะ
ต้องมา
โอ้คือสีเขาอะไรวะ
อย่าลีลาค่ะ
แล้วบอกพี่ตั๊กด้วยสิบเอ็ด
แทนแทนมาจับซอยเนี่ยแทน
ว่าสิบเอ็ดมี
มาจับใส่ซอยเนี่ย
มาล็อกนะพี่อย่างเงี้ยบอก
นี่มันอยู่อันนี้หรอก
อุ้ยข่อยยังย่านอยู่
ตอนผมเรียกตัวเขาบอ
พรุ่งนี
บ่
้
กว่า
จับใส่ซื่อนี่
ผมบอกว่า
ซี่ซบเรา
รบกวนหน่อยพี่
เอาซี่ซบเราขึ้นหน่อยหนึง
ไม่มา
เสือกเบ็ดผู้ใดล่ะนี่
กลัว
เสือกเบ็ดหมากเบ็ดนะ
โอ้ย
เอา
ข่อยแฮงย่านอยู่กับเรื่องแขวนี่
เออใส่ซื่อๆนี่นะครับ
ตีมาทางนี้
เดี๋ยวก็ เอาออกนะครับ
ตอนมาว่าแกติด
เดี๋ยวบอกว่าให้กินเหล้าร้ายเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตรงมาเนี่ยมาจับกัน
พี่เค้ก นกเรามัก
พี่เค้ก
ขา
เดี๋ยวเอาล็อกเซฝาประตูเด้อเห็นบ่
เอาตรงโต๊ะไง
หมอ
มา
โนอ
มันบ่ออกมัน
อ๋อ
เอาใส่ประตูเราก็ตีนถีบออกบัดนี้
กับทีมไฟ
โอ้ ย
เอาอีหลี
กับทีมไฟ
เชื่อข้อยแต่น้อยๆเขายังพาเฮ็ดแนวเนาะ
นะ
หมอโทรออกออกโอ้ย
จะปวดแม่นบ่
เขาบอกเขาบอกพี่เองว่าเดี๋ยวจะหาทางมา
หมอมาบวช เป็นเพื่อน
เครื่อง
ส่งไปแล้วเด้อ
เดี๋ยว
โอ้ เครื่อง เดี๋ยวเอาออก โอเค
กูไม่ไม่เลี้ยงเงินแปดร้อย
<laughs> เอาขอออกให้นี่ห้าร้อยพ่อถึงบ่พอแปดร้อยดอกได้แล้วบ่เตรียมตัวครับผม เอาแก้วออก
หมดแล้วเหรอ
ตาปากมาแล้วบัดนี้ วิธีเช็ดเขียวใหม่
อันนี้มีเฮียปิ้งไก่เลย
เอา
อ้าวรัก
อืม
เห็นหุงบ่
โอ้ยถอนฟันกันก็มาเอา
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวดึงเขาให้ เอาที่ซบกันหน่อยจีเออมันโยกอยู่ตัวนี้วะโอ้
แค่อยู่ทั้งวันอยู่วันนี้
เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด
เออเขาเขาเขาแล้วเขาแล้ว เขาวะเขาวะ
เออจะดึง
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เสียวว่ะเจะลุกไหมประตูมาเขาบ่กล้าดึงวะ
มา
ไม่เอาไม่ดึง
ฮะ
หนึ่ง
ไม่เอาไม่ดึง
อะไรอ่ะ
เอ๊ะ
พาแกไปถอนฟันไง
เออไม่เอาไม่ดึงหรอก
โอ้
หนึ่ง
ยเสียว
เฮ้ยไม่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 
เจ้าจะปวดนะ
ถ้าเลือดไหลปุ๊บ
หนึ่ง
มันจะไม่โบราณนะ
เจ้าย่ำ ถ้าเดือดไหลบ่เศร้าเด้บัดนี้
เรามันเท่าไหร่หรอก
ถ้าเหงือกมันฉีกแล้วเลือด
มองมันถือหมากเบ็ด
มันไหลไม่หยุดมันไอ้นี่นะ
อ่า
ยา
เอาวะ
เอา
โอ้ยข่อย
เอา
เจ้าเอาจะว่าข่อยว่ากล้าดึงข่อยย่าน
เอา
แต่ยังจะถอนฟันเหรอ
เออ
ออกหมดเดี่ยมตัวนะ
ดึงออกมาสิดึงข้างหลังเหรอ
โอ้ยคนเสียวอะเสียวอะ
ผูกใช้ความมาหน่อย
จะมาประตูมาเอาประตูอีกว่า
เอา
ประแล้วตะปู มันสิง่ายกว่า
โอ้ยนึกออกยังไง
โอ้ดึงออกแล้วเนี่ย
นี่เออจะดึงเลย
อีหลีบ่
เออ
บอก
ดึง
บ่กล้า
ขยัน ญาติญาติญาติเราเจ็บ
ดึงออกนะดึงออก
ญาติญาติเราเจ็บว่ะ
รถสิดึงเอง ดึงดึงดึงเขาเราดึงเองไงนั่น
เอ
ดึงเอง
ดึงดึงดึงให้เราเนี่ย
ไม่ได
อย่าน้
โอ้ย
ขยันเลือดเลือดพุ่งว่ะ
โอ้ย
เอา
เสียว
กลัวเลือดพุ่งมันเป็นผู้ใหญ่ไม่ให้เด็กนะฟัน
เลือดมันฉีกแล้วมันเลือดไม่หยุดอันตราย
รอ รอไปถอนฟัน
ไม่ แกไม่อยากเสียแปดร้อยแกบอกงี้
รอไปถอนฟัน เจอพยาบาลคนสวย
ถ้าเด็กกล้าดึงอยู่ของผู้ใหญ่ไม่กล้าดึง
หน้า
เอาดึงให้แน่ ดึงให้แน่
เอาไหม
ดึงให้แน่
เจอพยาบาลคนสวย
ต้องดึงให้เราเบิ่ง
ไปเจอพยาบาลคนสวยให้คนสวยถอน
มันเกี่ยวแล้ว
มันสิออกแล้ว ดึงให้เราแน่
มันห่างกัน
ไม่กล้า
มา
เนี่ย
ดึง
มาเตะปอกข้อมาหน่อยน้ำแดง
เอายังวะมามัดเถอะ
ผมอยู่
ดึงใส่มัดที่ดึงเด็กก็ดึงแบบ
มัดใส่มอไซค์แล้วก็เขา
แต่ไปจ้ะ
ถอยมาใส่มึง
ไปยังไง
เราจะดึงเองกันเหรอ
อยู่วาลินหรือว่าอยู่
เอา
อันไหน
โอ้ยเสียวว่ะ
มันเป็นอะไรมันจะออกแล้วตอนแรกมันเป็นอะไร
พี่มูลนอน
มันโยก
ถามก่อน
ใช่ครับ
มันโยกแล้วใช่ไหม
มันโยก
มันโยกแล้วเหรอ
เสียวอีกไม่ผู้ใหญ่อันตรายไงกลัวกลัวลากฟันกลัวอะไรของผู้ใหญ่มันไม่ไม่ของเด็ก
อืม
โอ้ย
มันฟันกรามหรือว่าฟันอะไร
ข่อยเสียวว่ะ บ่บ่ข่อยเสียว
ฟันกรามหรือฟันหน้า
ฟันหน้า
ข่อยเสียวไอ้สาธิต
เออถ้าฟันหน้าไม่เป็นไรครับ
ฟันเกือบหนาครึ่งครึ่งกลาง
วะ
ฟันเขียวเจ้าเขียว
คำสุดท้ายไหม เจ้าดึงเองเบิ่งเอาเบิ่ง
ดึงเองดึงเองดึงเอง
ดึงเองเบิ่ง
นึกเองนึกเองบ่ได้
ผูกที่
เจ้าก็โยกโยกโยกเอา
ผูกที่ตีนเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผูก
โอ้ ย
นั่นผูกที่ตีนเดี๋ยวอย่าเอาเห็ดเป็นบ่วงแล้วนะเราเห็ดเป็นบ่วง
อย่า
เห็ดเป็นบ่วงเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขอเห็ดเป็นบ่วง
อืม
เอาเป็นบ่วงอ่ะ
มัด มัดอ้าว
เดี๋ยวอ่ะ
เดี๋ยวมันบาดปากอ้าปาก
อู้เห็ดปานปลาติดเบ็ด
เอาเป็นเอาเป็นมาโยก
เดี๋ยว
เอาคันเป็นมาโยกลูกคันเป็นมาโยก
โอ้ยเจอก็เฮ็ดไป เอาเหล่าขาวก่อนวะเอ้ยเอ้ยเอาแล้วบัดนี้เอา
เจ็บดิ เฮ้ยไม่ก๊อกละมันได้ยินเสียงก๊อกละ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วทิดเบ็ดแล้ว
ก๊อกละ โอกาสแนวเว้ย
ไม่เจ็บเหรอวะ
เจ็บวะ
ตอนเด็กไม่เจ็บหรอกแต่ตอนผู้ใหญ่มัน
มันหากมันดึกอะนะเขียว
ใช่รากฟันมัน
นี่แหละจะบ่อยากกล้าเอาออก
เออ ไปถอนตอนนั้น
ไปถอนกับหมอไม่ดีกว่าเลย
การเสียแปดร้อยแล้ววะ
ใช่
ไม่เสียไม่เสีย
สามสิบบาทฟรีทันตกรรมอ่ะ
เอามุมบาท
เออปากคอ
ไอ้บ้านก้อยมัน
ปลา
เสียวว่ะ
ปลากินเบ็ด
มันชื่อ
เอาเอา
ป้า
ผูกเส้นนี่กินแล้วให้เรายันจังซี่นะ
ยายสี เออยายสี
เดี๋ยวเอาไว้สิ
เดี๋ยวดึงรถปัดเดี๋ยวหันหลังนี่
แต่ว่า แต่ว่าจะอ๋อหรือว่าแกคนเดียวกันวะแกบ้านแก
เสียวอ่ะ มันเป็นยังไงล่ะ
แกชื่ออะไรยายป้าคนนั้นนะ
ได้ออกมาเนาะวันนี้
อ้วนๆอ่ะ
เอาออกซะเอาเสือกออกซะ
กำลังแพ็คปุ๋ยอ่ะ
เอาออกอยู่บ่เสือก
เมมเบอร์แกไว้ไม่ใช่เหรอ
เอาออกอยู่บ่
เดี๋ยวนะโอ้
โอ้ยมาแค่ออกให้เราแม่
อ๋อเดี๋ยว
ฮะ
แค่ออกให้เราแม่
เนี่ยตายไปเลย
อ่า
เดี๋ยวดู
เอาดึงให้นะดึงให้นะ
ตัวเราเลยว่าเอ้า
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวเว้ย
บาทเดียว
ช่างก็ได้
เอาเดียว ดึงหนึ่งสองอู้ย
ดูโยกนี่
มันออกยากมั้ง
เอาเอาเลย
เดี๋ยวมันโยกอีกแล้ววะเนี่ย
เดือด โยกโยกโยก
มันโยก
เดี๋ยวเชือกคนไหน
โยกโยกโยก
มันโยกอยู่บ่
แม่พันธุ์
โยกต้องใส่เสื้อกันโยก
เดี๋ยวนะหนึ่ง
พันใช่ไหมใช่ครับ
สอง
สอง
ออกวะ
ออก
ออกวะ
ลวงบ่ใส่ไปล่างปากไปคนนี้
ไปล้าง
ไป
โยน
ปาก
บ้วนปาก
รองเท้าพี่ตุ่น
อุ้ยเสร็จอ่ะอยู่เสร็จอ่ะบ้านนี้
นี่เลย นี่
ออกกันไหนเว้ย
เอาโยนเอาฝังดินมาเนี่ยข้างบนฝังดิน ไปบ้วนปาก
อือ
เลือดออกไหม
ไม่ออกออกว่ะบ้วนปาก
โอ้สร้างตุนเฮ็ด
ใช้ดึงมา
สร้างตุนเฮ็ดดีเว้ย
เอาฝาดฝาดเสือค่าฝาดเสือค่า
หัวมัน